บุคคลย่อมให้ตามศรัทธาตามความเลื่อมใสของตน ภิกษุหนุ่มชื่อติสสะนั้นเที่ยวติเตียนทานของชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปหมด แม้ทานของอนาถปิณฑิกเศรษฐีของนางวิสาขามหาอุบาสิกาท่านก็ติเตียน อสทิสทานคือทานที่ไม่มีทานอื่น เสมอเหมือนของพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ไม่พ้นจากการถูกติของพระติสสะท่านนั้นเมื่อได้ของเย็นก็ไม่พอใจได้ของร้อนก็ไม่พอใจติเตียนไปหมดเมื่อได้ของน้อยก็ติเตียนว่าให้เหมือนไม่เต็มใจให้ตระหนี่เมื่อได้ของมากก็ตำหนิคนให้ว่าในเรือนของคนพวกนี้คงไม่มีที่เก็บกระมังความจริงควรให้ปัจจัยแก่ภิกษุเพียงพอเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้นของอันมากมายเหล่านี้ต้องวิบัติไปไร้ประโยชน์แต่พอปรารภถึงทานในตระกูลของท่าน ท่านจะชมเชยไม่หยุดหย่อนเป็นต้นว่าน่าชมเชยจริงเรือนของพวกญาติของเราเป็นโรงเลี้ยงภิกษุทั้งหลายผู้มาจากสี่ทิศความจริงพระติสสะนั้นไม่ได้มาจากตระกูลใหญ่โตอะไรเป็นเพียงบุตรผู้รักษาประตูคนหนึ่งเที่ยวไปกับพวกช่างไม้ผู้ท่องเที่ยวไปในชนบทถึงนครสาวัตถีแล้วติสสะจึงขอบวชภิกษุทั้งหลายเห็นและได้ฟังพระติสสะเที่ยวติเตียนทานของคนทั้งหลายไม่หยุดหย่อนอยากจะสอบสวนดูจึงถามถึงบ้านญาติของพระติสสะว่าอยู่ที่ใดเมื่อทราบแล้วได้ส่งภิกษุไปสองสามรูปภิกษุสองสามรูปนั้นไปสืบดูในหมู่บ้านที่พระติสสะอ้างถึงแต่ปรากฏว่าไม่มีใครรู้จักพระติสสะเลยในที่สุดได้ความจากชาวบ้านแถบนั้นว่าพระติสสะเป็นลูกชายของคนเฝ้าประตูคนหนึ่งซึ่งเที่ยวไปกับพวกช่างไม้ทราบข่าวว่าไปบวชอยู่ที่เมืองสาวัตถีภิกษุสองสามรูปนั้นทราบความแล้วกลับมาเมืองสาวัตถีแจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลพฤติการทั้งปวงของพระติสสะให้พระตถาคตทรงทราบพระตถาคตตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุชื่อติสสะเที่ยวโอ้อวดในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่แม้ในกาลก่อนก็เป็นผู้มักอวดแล้วเหมือนกันดังนี้แล้วตรัสกดาหชาดกความว่าพระติสสะสมัยเป็นนายกดาหะไปสู่ที่ต่างๆเที่ยวพูดอวดถึงทรัพย์สมบัติมากมายในตามมาจึงได้รู้ว่าที่แท้นายกดาหะไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเป็นต้นพระทศพลตรัสต่อไปว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุใดเมื่อชนทั้งหลายให้วัตถุมากบ้างน้อยบ้างเศร้าหมองบ้างประณีตบ้างแก่ภิกษุอื่นไม่ให้แก่ตนภิกษุนั้นเป็นผู้เก้อเขินหรือไม่พอใจฌานก็ดีวิปัสสนาก็ดีมรรคและผลก็ดีย่อมไม่เกิดขึ้นแก่ภิกษุเช่นนั้นอันหนึ่งผู้ใดไม่พอใจในข้าวน้ำที่คนอื่นให้ย่อมเดือดร้อนเองไม่สามารถทำใจให้สบายมีความสุขได้ใจที่ขาดความสุขย่อมไม่อาจบรรลุสมาธิได้เลยจากหนังสือทางแห่งความดีเล่ม3